เฮ้ยนี่มันที่ไหนเนี่ย แล้วทำไมเหลือแต่หัว ตัวเด้งเด้งยุ่นยุ่นอย่างนี้เนี่ยโอ้ยใครมากระแทกเอ้ย พี่ฝนอยู่ไหน พี่ฝน พี่ฝน
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
อะไรแดงๆ
เราเป็นอะไรของเรากันเนี่ยพี่ฝน
อะไรแดงๆอะไรดำๆแล้วนั่นอะไรเขียวๆ
เฮ้ยเอานี่ไงพี่ฝนเห็นแล้วนี่พี่เอกนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่เรากลายเป็นอะไรอ่ะ
เราไม่รู้ตัวยุ่นยุ่นนิ่มๆ
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวหน้าไปไหนหน้าพี่ฝนฟันหลอหายไปไหน
ไม่หลอแล้วดูยิ้มกันหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่เอกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงนี้
เขียวเหรอ
สีเขียวเนี่ยโอ้ยเพื่อนกระแทกเราอ่ะ
นี่เรากลายเป็นสลามเหรอ
อันนี้สลามเหรอเนี่ย
ใช่เปล่าอ่ะเห็นก็บอกว่าเราเป็นสลามอ่ะ
โอ้โหแล้วทำไมคนนี้เขาไล่กินเราเนี่ยเอ้ย
โอ้ แล้วทำไมคนนี้เขามีหนามอ่ะ
ไม่รู้พี่ฝนเขาไล่จิ้มพี่เอกอยู่อ่ะพี่เอกหนีก่อน
เอาเหรอ เดี๋ยวนะพี่เอกพี่ฝนเจอลูกอะไรกลมๆตรงนี้ก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวขอกิ้งไปดูก่อนไหนๆก็เป็นสลามแล้วอ่ะ
ไหนอ่ะเป็นไงมั่งอ่ะ
ไม่ใช่ก็ได้ เฮ้ยมันกินได้
กินได้ด้วยเหรอ
โอ้มันกินได้อร่อยเลยอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนตามเรามาทำไมเนี่ยอย่าเข้ามาใกล้
งั้นเดี๋ยวกิ้งไปเลยดีกว่ากิ้งไปตรงนู้นอ่ะตรงนี้มีลูกๆเยอะๆอ่ะ
เฮ้ยเรากินลูกนี้ได้เหรอ
อ๋อกินได้นี่ไงกินได้กินได้ตึงเลยอ่ะเฮ้ยอ๋อนี่ไงเราโจมตีได้
เหรอ โจมตียังไงอ่ะ
นี่ไงนี่เนี่ยกระแทกกระแทกไปนี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่
อ๋อโจมตีเหรอ
เออโจมตีโอ้โหเพื่อนไถเพื่อนไถเพื่อนไถ
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
เพื่อนไถเพื่อนไถเพื่อนไถนี่เลยนี่เลยเพื่อนไถเราเหรอเพื่อนเลือดน้อยแล้วนะ
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ นี่เหรอ เพื่อน นี่เพื่อนเพื่อน
เพื่อนไถไถมั่งไถมั่งหนีไปไหน
เพื่อนเพื่อน
หนีไปเฉยเลยอ่ะ
เพื่อนกระแทกเราเหรออุ้ยโอ้
เฮ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเพื่อนกระแทกเพื่อนกระแทก
เรากระเด้ง
เพื่อนกระแทกเฉยเลย
เราต้องกระเด้งนะพี่ฝนนะ
เออเราต้องกระเด้งเดี๋ยวพี่เอก
ฮะ
มันสามารถระเบิดได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้กัน
เฮ้ยมันมีระเบิดได้มันเขียนว่าระเบิด
มันจะดีเหรอ
เฮ้ยมีแรงโน้มถ่วงต่ำด้วยเออมันกระโดดได้อ่ะ
แรงโน้มถ่วงต่ำเหรอ
เอ้ยมันกระโดดได้แต่ว่าเราเสียพลังงานเยอะมากเลยอ่ะ
เรากระโดดยังไงอ่ะ
กระโดดมันกระโดดดึงดึงดึงเนี่ยโดดได้อ่ะ
กระโดดยังไงกดกระโดดไงพี่เอกโดดไม่ได้มีแรงโน้มถ่วงต่ำแล้วอ่ะ
กด spacebar ไง
spacebar แล้วโอ้หน้ามันทิ่มอยู่
นี่ไงโดดได้นี่ไงพี่ฝนหาหน้าตัวเองไม่เจอแล้วจอดไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
จอร์จคงโดนเรากลืนเข้าไปแล้วด้วยหรือเปล่าเฮ้ย
โดนเรากลืนกินเข้าไปเหรอ
เราเป็นสลามนี่นะ
เราเป็นสลามแล้วเราสามารถทำอะไรได้อีกเนี่ยนอกจากเก็บก้อนกลมๆ
เราเก็บอะไรได้มั่งอ่ะ
<laughs> ก้อนกลมๆมันเนี่ยมันมีอยู่ทั่วไปเลยอ่ะ พี่เอกเดี๋ยวก่อนนะข้างบนน่ะบนภูเขาอ่ะมันมีก้อนกลมๆเรืองแสงอยู่อ่ะ
มีเหรอ
เออมีเต็มเลยแต่แบบว่าน่าจะขึ้นไปยากน่าดูเลยนะ
มันเป็นลาวานะพี่ฝนนะ
มันน่าจะเป็นลาวาอย่างที่พี่เอกบอกกันแหละ
โอ้ยเดี๋ยวกูแทกพี่เอกดิเก็บพวกนี้กินก่อนดีกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเงยหน้าก่อนโอ้โอ้เหลือแต่หัวตัวไม่มีโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไหนอ่ะ
ข้างบนน่ะมันมี แท่งอะไรก็ไม่รู้ลอยได้อ่ะ
เฮ้ยอันนี้อะไรกระพริบกระพริบอยู่อันเบลเลอร์เลยพี่ฝน
ไหน
อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อน
กระพริบกระพริบอันเบลเลอร์เหรอเพื่อนเหรอ
เฮ้ยโหจะกินซะหน่อยเอาไปกินซะแล้วหิวอ่ะ
ทำไมเพื่อนมีหลายสีจังเลยอ่ะ
เพื่อนไม่รู้ดิ
เฮ้ยพี่เอกเดี๋ยวก่อน เขากำลังจะบอกเราว่าเนี่ยเราสามารถอันนี้ได้กระโดดขึ้นไปได้นี่ไง
กระโดดขึ้นไปตรงไหน
เฮ้ยกระโดดขึ้นไปเกาะบนนั้นน่ะเกาะบนแท่งๆอันนั้นได้
แท่งๆไหนอ่ะ
นี่ไงข้างหน้านี่ไงตามมาดีกว่า
อุ๊บ ไหนอ่ะ
ตามมาเลยตามมาเลยเดี๋ยวพี่ฝนพาโดด
อ๋อเราไปแปะไอ้ตรงนี้ได้เหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วถั่วต้ม
อืม แล้วทำไงให้มีพลังเยอะอ่ะ
ทำไงมีพลังเยอะสงสัยเราจะต้องเก็บนี่ไงเก็บได้จริงด้วย
อืมอ้าวพี่เอกกระโดดไม่ขึ้นน่ะ
นี่ไงมันไปแปะได้อ่ะเดี๋ยวขอ กระโดดขึ้นไปเก็บหน่อยดีกว่า
กระโดดเนี่ยเหรอ เฮ้ย
ใช่ใช่เราต้องใช้แรงโน้มถ่วงฮึบ
แล้วพี่เอกกระโดดไม่เห็นได้เลยอ่ะ
ฮึบโอ้โหโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่
มันเด้งมันอึ มันอึมัน
มัน
มันไม่ขึ้นแฮะ
นี่ไง
เฮ้ยแล้วพลังงานหายไปหมดเลยพี่ฝน
ใช่ใช่พลังงานหาย
แล้วจะทำไงให้มันกระโดดได้อะพี่ฝนกระโดดเลยเหรอ
นี่ไงใช้แรงโน้มถ่วงอ่ะแล้วก็กระโดดขึ้นไปอึ๊บ
มัน ไม่มีมือมีเท้าทำไมกระโดดได้พี่เอกกระโดดไม่ขึ้นอ่ะ
แล้วมันจะขึ้นต่อยังไงพี่ฝนยังไม่รู้เลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
นี่ไงกระโดดมาแล้วโอ้กระโดดมาแล้วโดดมาแล้วโดดมาแล้วโอ้โอ้โอ้
แล้วมันไปแปะยังไงอ่ะ
นี่ไงกำลังจะลองดูว่ามันไปแปะยังไงพี่เอกลองไปดูดิแปะไง
อ๋อเราต้องกดเรื่อยๆนี่เรากดเรื่อยๆเราลอยขึ้นไปได้นี่เองเข้าใจแล้ว
มันแปะได้ไหม กดเรื่อยๆเหรอ
เออถ้ากดทีเดียวมันไม่ขึ้นแต่ถ้ากดเรื่อยๆมันขึ้นเนี่ย มันขึ้นไปเรื่อยๆเราสปริงตัวได้สูงมาก
อ๋อสปริงตัวแบบนี้เหรอแต่เราหมด้แรงอ่ะ
โอ ใช่แรงเราจะหมดไง
แรงเราหมดด้วยดูดิสลามที่ตัวเราหายไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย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 โอ้พอแรงหมดเราก็ต้องหยุดก่อนรอชาร์จแรงก่อนพี่ฝนไปไหนแล้วอ่ะ
ฮึบ ฮึบแล้วมันเดินหน้าไปไหนไม่ได้เลยมันได้โดดอย่างเดียวเหรอ
ได้โดดอย่างเดียวนู่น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 ก็มันต้องเราไม่มีมือมีแขนทางนู้นเขาวิ่งขึ้นทางนู้นกันน่ะ
ไหนไหนไหนขึ้นทางไหนเหรอ
ไอ้โค้งๆนั่นไง
ไปงั้นเราก็ไปตรงโค้งๆนั่นดีกว่าโอ้ยเวียนหัวหน้าดูเลยอ่ะเวียนหัวใช่ไหมเลย
เออ มัน <chuckles> อะไรเนี่ยไม่มีมือไม่มีแขนไม่มีขานี่มัน
เฮ้ยมันวิ่งเร็วได้ด้วยอ่ะ
อายโอ้ยชนพี่เอก
แรงมันวิ่งเร็วได้ด้วย
เดี๋ยวกำลังไปนี่นี่
แต่พลังงานหมดอ่ะ
พลังงานหมดก็ไม่เป็นไรมั้ง
นี่นะโอ้โหเลือดกระจายเลยอะตอนเนี้ย
เราขึ้นนี่ได้ไหม
โอ้โหพลังงานหมดโอ้ยไปแล้วไปแล้วเฮ้ยไปแล้วเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยพี่เอกกระแทกกับใคร <laughs> เฮ้ย
เฮ้ยไปเร็วเลยไปเร็วเลย
โดนเพื่อนกระแทกอ่ะ
เฮ้ยโอ้ เฮ้ยมันไหลลงอะไหลลงไหลลง
ทำไมตัวเรามันเบี้ยวอย่างเงี้ย ดูดิ
เฮ้ยมันไหลลงอะ
เราจะทำไงดีอ่ะพี่ฝน
มันต้องมีแรงส่งเบาเนี่ย
ใช่มันต้องมีแรงส่งพี่เอกเอาวิ่งออกก่อนดีกว่า
ฮึบ โอ้ยพลังหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันดันน่ะมันดันเราขึ้นไปอ่ะ
มันไหลลงไหลลงเลยอ่ะ
นี่พี่เอกมา
เอาดันพี่ฝนขึ้นไป
ดันแล้วดันแล้วเดี๋ยววิ่งวิ่งก่อนวิ่งวิ่งวิ่งนี่แล้วก็กระโดด
ดันขึ้นไป โดดขึ้นไป หือพลังงานหมด
เฮ้ยแล้วเพื่อนขึ้นไปได้ไงอ่ะ
เพื่อนเก่งมากเลย
เฮ้ยเพื่อนขึ้นไปได้ไงอ่ะเพื่อนเราจะไปด้วยเราจะไปด้วยนะเพื่อนนะ โอ้อย่ากระแทกกันดิ
โอ้โหโอ้โห
โห เพื่อนมากระแทกเราอ่ะ
หล่นไปแล้วอ่ะ เพื่อนขึ้นไปสูงจัดเลยโอ้เวียนหัว
เพื่อนมากระแทกเรานี่ไหลแรงโน้มถ่วงดีกว่าพี่ฝน
ฮะ
ไหลแรงโน้มถ่วงขึ้นมาได้อยู่นะนี่แล้วก็พุ่ง
ขึ้นมาได้แต่ว่าพลังหมดอะดิ
ใช่แล้วก็พุ่งขึ้นไปนี่พุ่งขึ้นไปพุ่งขึ้นไปแล้วอ้าวไม่มีที่ให้เกาะอ้าวหล่น
ทำไมเราไปได้แค่นี้อะเพื่อนขึ้นไปสูงจังเลยอะ
โอ้ยพี่เอกกระเด็น
โอ้พี่ฝนคิดว่านะพี่เอกเราควรเก็บ ก้อนพลังงานให้มันได้เยอะๆอะ
ใช่เดี๋ยว
ดูดิดูเพื่อนดิกระแทกกันใหญ่เลย
แรงโน้มถ่วงต่ำแล้วพี่เอกโดดหนีเพื่อนก่อนดีกว่านี่โดดออกแล้วไม่ไหวแล้ว
เราควรไปเก็บของมาก่อนอะ
ใช่ใช่แรงโน้มถ่วงต่ำนี่มันโดดได้ดีจริงๆนะพี่ฝน
แล้วไหนการปรากฏคืออะไรเนี่ยอ๋อคือผิวคือสีเหรอ อ๋อเราสามารถเปลี่ยนสีสันได้นะเนี่ย
ไหนอะการปรากฏเนี่ยเหรอ
นี่ไงเอานีออนก็ได้
อ๋
นี่ไงโหโอ้ยปั่นใหญ่เลยไปปั่นใหญ่
อ นีออนเนี่ยเหรอนีออนเนี่ยเหรอ เฮ้ย
มันเป็นนีออนได้แล้วออกยังไงอะพี่เอก
พี่ เอกกลายเป็นสีเหลืองแล้วหน้าเบี้ยว <laughs> ออกไม่ได้ตรงนี้ออกไม่ได้อะ
ออกไม่ได้เฉยแต่ต้องวิ่งกลับอ่ะ
เฮ้ยแต่พี่เอกลอยขึ้นไปได้แล้วพี่ฝนพี่เอกขึ้นจะสุดแล้วเฮ้ย
ขึ้นไปไงอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้มันพุ่งขึ้นไปเองพี่เอกกดกระโดดไง เฮ้ยมาแล้วพี่เอกหลุยเอ้ยไหล
หลุยไปไหน
<laughs> มันไหลออกมาข้างบนมาเร็ว
ไปไม่ถึงอ่ะ
มาพี่เอกกด spacebar ค้างไว้แล้วมันลอยขึ้นมาโอ้
อ๋อกด spacebar อ๋อเนี่ยเหรอ
เออปูดเลยอ่ะ
อ๋อปื้นเลยเห็นแล้วเห็นแล้วปื้นเลยปื้นเลย
เอ้ยคือ
เอ้ยปื้นเลยอ๋อนี่ไง
แบบว่ามันดีเหมือนกันแฮะ
เราเป็นสลามไงเรา spacebar ปื้นเลย
ปื๊ดเลย
ใช่ใช่
พอกระแทกทีตัวมันแบบดึงดังดึงดังดึงฮะฮะฮะ
เฮ้ยแต่แบบเลือดเราจะหมดแล้วอ่ะ
โอ้ โอ้
เนี่ยเลือดเราจะหมดแล้ว
พี่เอกจมน้ำอ่ะ
ฮึบเฮ้ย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 เฮ้
มาแล้วสินะ
ยเฮ้ยจมน้ำเลยอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
ขึ้นไงนี่
พี่เอกว่าน่าจะต้องใช้แบบแรงโน้มถ่วงต่ำอ่ะ ใช่จริงด้วย
ขึ้นไง พี่เอกพี่ฝนพยายามที่จะพาร่างกายของตัวเองขึ้นไป
เนี่ย พอแรงโน้มถ่วงต่ำอ่ะพี่ฝนเราจะวิ่งบนน้ำได้ด้วยดูดิ
พี่เอกพี่ฝน
กดแรงโน้มถ่วงต่ำ
กดแรงโน้มถ่วงต่ำแล้วกระแทกที
อยู่ตรงไหนเนี่ย
มากระแทกที
<laughs> ตรงไหนอะ อยู่ไหน
มากระแทกที ไป
ลอยอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่รอดเนี่ยลอยหัวแดงๆจมน้ำแล้ว
ไม่โหอยู่ฝั่งนู้นเลยเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> กำลังกิ้งไปใจเย็นนะ
จมน้ำแล้วเร็วๆ
<laughs> อะไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงกำลังมาเห็นยัง ลำบากลำบนแท้ ทำไมต้องมาเกิดเป็นสลามด้วยว้ายอ้าวแย่ <laughs> จมรอแป๊บหนึ่งนะ พลังงานไม่มี <laughs> ดูดิ จมอยู่เนี่ย
ขึ้นไม่ได้
แป๊บหนึ่งกำลังไปใจเย็นนะ
กระโดดยังไงก็ไม่ไปอ่ะ
นี่กำลังลอยไปกำลังลอยไป
โอ้ยมันเหมือนมันเหนียวอ่ะ
ใช่เราเป็นสลามมันก็ต้องเหนียวงั้นแหละ
มันหล่นน้ำแล้วมัน ขึ้นแล้ว
มันหนืดอ่ะ
โอ้ติด
เดี๋ยวพี่เอกมากระแทกให้ ลอยขึ้นไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่เอกมาแล้ว
โอ้
จะถึงแล้วอีกนิดเดียว
มันเหนียว
ถึงแล้วถึงแล้วนี่นี่
เฉยเลย
นี่นี่นี่
หน้าเบี้ยวแล้วเร็ว
นี่ นี่นี่กระแทกแล้วกระแทกแล้วทำไมไม่ได้สักทีอ่ะ
พลังงานหมดแล้ว
งั้นนี่แตะโจมตีเลยนี่
โอ๊ย
ได้ยังอ่ะ
มันไม่ไปอะมันเหนียวติดแก้มเนี่ย
ทำไมไม่ลงข้างล่างแทนอ่ะ
ลงยังไงอะจมน้ำ เหนียว
นี่กระแทกให้เลยนี่เดี๋ยวพี่เอกลงไปกระแทกให้เอ้า
มันไม่ขึ้นเลยทุกคน
แล้ววันนี้เราจะได้ออกกันไหมเนี่ย
ช่วยด้วย
แล้วทำไมมันยึกยักยึกยักอยู่งั้นน่ะ
มันเหนียวอะ
เหนียวอะไรเนี่ยพี่ฝนมานี่มาพี่เอกมาช่วยละอ้าวแรงหมดอ่ะ มานี่มานี่มานี่นี่มา
ออกไม่ได้จริง
มา
ออกไม่ได้จริงอะออกไม่ได้จริง
ทำไงเดีย เดี๋ยวนะ
ระเบิดดิระเบิดนี่
ระเบิดนี่คืออะไรเอ้ยกระแทกพี่เอกนะ
เฮ้ย ระเบิดตุ้มเลย
เอ
เฮ้ย้
ยท่อมองเท่งเลย อะไรเนี่ย โอ้ตุยเลยอะ โอ้อะไรของพี่ฝนเนี่ย
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยว reset
เซ็งเลย
โอ้ยมาเกิดใหม่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวมาเกิดใหม่เปลี่ยนสีก่อน เปลี่ยนสีก่อนเปลี่ยนสี
อะไรเนี่ยการพัฒนา ปรับแต่งสลามเครื่องสำอางสีผลแปลว่าอะไร
นี่เปลี่ยนสีแล้วเอ้ยต้องเป็นนีออนก่อน
อ๋อ
เป็นนีออนนี่แบบนี้
ต่อไปจะมีซื้อคะแนนเร็วๆนี้ด้วยพี่ฝน
อ้าวเดี๋ยวนีออนกดไม่ได้หรอ
เขาบอกว่า ASWD ไว้ไต่นะแล้วก็ ใช้สเปซค้างไว้มันจะไต่ได้เนี่ยสเปซค้างไว้
ASWD หรอ
ASWD คือแบบกระโดดอะ ถ้าสเป
ก็เดินหน้าเดินหลังไง
ซแบบ กดแล้วปล่อยอะมันก็จะแบบแค่กระโดด
กระโดดใช่
แต่ถ้าอยากจะปีนอะเนี่ยเขาบอกว่าให้กดสเปซค้างไว้แล้วก็กด ASWD แล้วก็จะไถหน้าขึ้นไปอย่างนี้ได้
แล้วมันจะถ่ายยังไง
นี่ไงไถอยู่นี่ไงเนี่ย
ไหน อ๋อเนี่ยเหรอไหน
นะลองดูดิ กดสเปซค้างไว้ดิอยากไปกดทีเดียวดิกดค้างไว้ดิ
อ๋อมันจะไต่อ๋อมันจะไต่แบบนี้อ๋อมันจะไต่
ไป เรามาไต่ตรงนี้กันดีกว่า เข้าใจยัง
เออก็จะ
ประหลาดดีนะ น่าสนใจน่าสนใจ นี่เดี๋ยวพี่เอกจะขึ้นไปเก็บตรงนี้
อยู่ไหนนะสีอะไรเนี่ย
สีเขียวอึ๊บเดี๋ยวขอขึ้นไปเก็
ไปแล้ว
บหญ้า เอ้ยมองไม่เห็น แรงโน้มถ่วงต่ำแล้วก็กระโดดอย่างนี้
มาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยโดดไม่ได้พี่ฝน
เดี๋ยวงั้นเราขึ้นแปะอย่างนี้ดีกว่าแปะอันนี้ดีกว่า
นี่แล้วก็แปะขึ้นไปอย่างนี้นี่ แปะขึ้นไปอย่างนี้นี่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 แปะลงมานี่แล้วก็
เดี๋ยวรอเดี๋ยว
ลงมากินนี่แอ ได้ละ เอ้าโดดไม่ถึงอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย อยู่ข้างล่างนี่ป่ะ
โอ้ยมันแปะไม่โดนสักที
โหมานี่ดิออกมาข้างนอกดิพี่ฝนต้องกระโดดไปแปะข้างบน
แปะข้างบนไหน
แปะขอบนี่กระโดดขึ้นไปฮะแล้วก็กดค้างไว้อ่ะ
มันไม่ถึงอะดิ
เนี่ยพอค้างไว้มันก็จะเหนียวเหนียวไง
เออเอา เออได้
เหนียวแล้วคราวนี้ก็ไต่ได้ละ ไต่ได้ละ เออแปลกดีนะ
เอาหล่น
นี่ไงดูดิเรียกไต่อะ
พี่ฝนจะไต่อันนี้มั่งลองดูดิ
แล้วก็ไต่ขึ้นไปนี่ตึ๊ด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 ไปทางหน้ายิ้มยิ้มเงี้ย
โอ้ยมองไม่เห็น
จะถึงแล้วพี่เอกขึ้นมาข้างบนแล้วนะ
ข้างบนไหนอ่ะพี่เอกเก่งจังเลยพี่ฝนไม่ถนัดอ่ะ
พี่เอกเกิดมาเป็นสลามนี่มันช่างใช่เลยฮะ
พี่ฝนโดดไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ยโธ่เบียดตัวเองกระเด็นลงมาเฉยเลยอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยไปแล้ว ได้แล้วขึ้นไปแล้วกำลังขึ้นกำลังเฮ้ยมันไต่แล้วมันหลุดอ่ะ
ก็กดค้างไว้ดิ
นี่ไงแปะแล้ว แปะแล้ว
มันยึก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 เดีย
แปะ เฮ้ยไปไหนแล้วอ่ะอ๋อนี่ แปะเรียบร้อยนี่ไต่ได้แล้ว
ใช่ต้องไต่ได้แล้ว
เริ่มได้เริ่มได้ เฮ้ยหล่นอีกแล้วเฮ้ยหล่นไปไหนเนี่ย
ได้ยัง
มันไต่ไม่ได้
ก็เริ่มมาลูกกลมๆนี่ไงจะได้ไต่ขึ้นทางลูกกลมๆอ่ะ
นี่ไง
จะได้ไม่ต้องกระโดดมาก
ค่อยๆไต่ค่อยๆไต่ ไม่ใช่เรื่องของเรื่องอะกด spacebar แล้วมันเหมือนมันไปไม่ดู
นี่พี่เอกไถหน้าขึ้นไปแล้ว
เก็บได้แล้ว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 
นี่เราจะไปทั้งอย่างนี้แหละ ไปมาทางนี้ นี่ยึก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 
ไต่ได้แล้วไต่ได้แล้วไต่ได้แล้ว
ไต่ขึ้นมาแล้วเราก็ไปต่อ
เฮ้ยไต่ได้แล้วว่า
นี่ไอ้ตัวแดงๆนี่ใครอะคุ้นๆนะ
เฮ้ยขึ้นมาสูงแล้วว่า
คุ้นๆอยู่นะ เฮ้ยเราจากเล่นไม่เป็นเนี่ยเราก็จะเล่นไม่เป็นเหมือนเดิมใช่ไหม
เฮ้ยขึ้นมาสูงอ่ะ นี่ขึ้นมาสูงแล้วว่า
นี่พี่เอกขึ้นมาถึงนี่แล้ว
เฮ้ยอันนี้ไปไม่รอดแน่เลยอ่ะ
รอดแล้วพี่เอกขึ้นมาจนถึงสีม่วงแล้วพี่ฝน สีม่วงอันบนแล้วพี่ฝนไปทางไหนนะ
พี่ฝนก็มาทางนี้ไง
อันเดียวกันก็ไปทางนู้นอ้ายหล่น โธ่ สาไปจนสุดๆแล้วอ่ะ
มันต้องไต่ยังไงอ่ะต้องไต่อันนู้นเหรอ
ฮะ
เฮ้ยหล่นนะเฮ้ยหล่นยาวเลยอ่ะ
<laughs> หล่นลงไปแบบหน้าตาเฉยอ่ะ
นี่ดีกว่าไปตีกับเพื่อนดีกว่า นั่นเพื่อนเขากำลังตีกัน จะวิ่งมาตีเขาไอ้นี่
เดี๋ยว
ตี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 
เฮ้ยไปต่อไม่ได้ทุกคนอือหือ
นี่เลยนี่เลย ตีนี่นี่นี่
วิ่งวิ่งวิ่ง
ปั๊บปั๊บนี่นี่นี่
วิ่งก่อนวิ่งก่อนจังหวะนี้เพื่อนมาแล้ว
ปั๊บปั๊บ
จังหวะนี้เพื่อนมาแล้วพี่เอกก็มาแล้ว พี่เอกก็มาแล้ว พี่เอกมาแล้ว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 
มานี่นี่ดีกว่า เลือดเต็มหรอพี่เอกเลือดเต็มหรอ
มาแล้ว เลือดเต็มดินี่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 
เฮ้ยเดี๋ยวไปบนหนีก่อนดีกว่าเหนื่อย พลังงานใกล้หมด
นี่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 เพื่อนเป็นไงเพื่อน
พลังงานหมดเดี๋ยวเขากระแทกเข้าไปทีเดียวรู้เรื่อง
ใครกระแทกทีเดียวรู้เรื่อง ไม่น่าไว้ใจ
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหอันนี้สวย
อะไรอ่ะ
อันนี้เพื่อนเป็นก้อนกลมๆอ๋อเป็นโลกเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นกาแล็กซี่เหรอ
เออระเบิดใส่ปื้มนี่เพื่อนกระเด็น
แต่ละอย่าง นี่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  วิ่ง
มันแก้เขา
วิ่งแล้วก็โจมตี
วิ่งแล้วโจมตีโจมตีใคร
นี่นี่เนี่ย
โจมตีใครโจมตีพี่ฝนเหรอ
ฮะ
นี่นี่ระเบิดใส่เลยนี่นี่
ระเบิดอะมันอยู่ได้ไม่นาน
อันนี้ก็อยู่ได้ไม่นานเหมือนกันพี่เอกมันมีค่าพลังงาน
จริงเปล่า
มีค่าพลังงานมีค่าพลังงาน
เปาะแปะเปาะแปะระเบิด
ไปไหนจะไปไหนจะกิ้งไปไหน
ห มดแล้วเหลือภูเขาอะ
นี่นี่เลือดเสียไป
เหลือแค่ตรงภูเขาเองอะ
เลือดเสียไปจะไปไหน
ไม่รู้จะไปไหนอะมันไม่มีอะไรแล้วอะพี่ฝน
วิ่งไปไหน เดี๋ยวขึ้นไปบนภูเขาไหมอะ
เฮ้ยตรงนั้นมีคนยืนอยู่นะ
ไป เร็วพี่ฝนจะขึ้นกลิ้งไปบนภูเขาแล้วนะไปแล้วนะไม่รอแล้วนะอยากรู้ว่าข้างบนมีอะไร
งั้น วิ่งกับแรงโน้มถ่วงแล้วกันจะได้กระโดดเร็วๆนี่ไงดูดิเห็นพี่เอกป่ะ
ฮึบ ฮึบ
เห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเปล่าไม่รู้ไม่เห็นอ่ะ อุ้ยแรงโน้มถ่วงแบบสุดเลยโดดไปสุดเลยโอ้โห
ไปเร็วขึ้นใช่ไหมล่ะ
ตกลงมาก็แอกเลยอ่ะ
แล้วก็แรงโน้มถ่วงออกมันก็ลงปุ๊บแล้วก็ไปแล้วก็ใช้วิ่ง กับแรงโน้มถ่วงฟึบมันก็จะไปสูงนี่คราวนี้พี่เอกก็จะไปเร็วแล้ว
โอ้ยนี่พี่ฝนไปไม่ได้อะพี่เอก
ไหนอะ กระโดดดีๆดิ
เดี๋ยวต้องไอ้นี่ไต่ขึ้นไป
ตอนนี้เราก็ไต่ขึ้นไปแล้วก็แบบนะ
นี่ไต่ไต่ไต่
spacebar ไปค่อยๆไถขึ้นไป
อึ๊บเออหือค่อยๆไถขึ้นไปใช่ใช่
ไปได้ทุกที่อ่ะเฮ้ยเพิ่งรู้ว่าสลามมันสะดวกขนาดนี้ไม่มีมือแต่ก็มาได้
รอเดี๋ยว นี่ไงนี่ไงขึ้นได้ขึ้นได้อยู่
เราไปดูปากปล่องภูเขาไฟกันดีกว่าทุกคน
พอไปได้ เฮ้ยเร็วอยู่เร็วอยู่ใช่ใช่พอวิ่งปุ๊บเร็วเลย ไต่ไต่ไต่ขึ้นไปเร็วเร็วเร็วพี่ฝนแซงพี่เอกแล้ว
ไต่ก็ไต่มา
เฮ้ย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 
เฮ้ยเอาไม่อยู่โอ้เกือบไปอะไรเนี่ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไม่รู้เจอแท่งอะไรไม่รู้พี่ฝน
เออไม่รู้เหมือนกันแต่หน้าตาเหมือนพวกเราเลยแฮะ
เหรอเราระเบิดใส่ได้ไหม
เบิดใส่
แปะไม่เป็นไรเลย
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรพี่เอกอะเป็น
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันมีก้อนพลังงานอยู่เหมือนกันนะ
เหรอพี่เอกเจออันนึงอะเก็บก่อน
โอ้โหเก็บซะเกิน
รอดรอดรอดแล้วจะออกไงอะตรงเนี้ย
รอดไหม ไม่รู้ดิ
นี่ก้อนอะไรเนี่ย
หาทางออกไม่เจอ
ก้อนอะไรอะ
ก้อนอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวพี่ฝนขอเก็บแท่งพลังงานอันนี้มั้ง
อันนี้คืออะไรอะโคเนกีฟเปล่า
ได้แล้ว โอ้ หมดแล้วอ่ะพลังงานพี่หาทางออกไม่เจอทำไงอ่ะ
เราต้องปีนออกทางเดิมเปล่า
ปีนออกทางปล่องไฟเหรอ
ทำไงดีอะ
ปีนออกทางปล่องไฟสูงๆนั่นน่ะเหรอ
ไม่น่าตกลงมาเลยอะ
อันนั้นนะนะ
ออกไงดีอะ
โอ้งั้นเอาเป็นว่าเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ
ได้ไหม
ไปเร็วเข้าไต่นี่ไงไต่ นี่ไงเป็นสลามก็ไต่เอา นี่ไงไต่ได้อยู่ไต่ได้อยู่
วิ่งวิ่งช่วยวิ่งช่วย
ไต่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 ไปได้อยู่เร็วเร็ว
มาแล้ว
เร็วเร็วเลยเร็วเลยโอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ยเขายังชั่วหน่อย
รอดได้ยังไงเนี่ย
โอ้
เฮ้ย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 พี่เอกจะตกแมปช่วยด้วย
ยหล่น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  ตกแบบไปไหนเอาพี่เอก
ตกแมปอะ
เออ
เรียบร้อยเลย
พี่ฝนไต่ลงไปข้างล่าง
โอ้ เซ็งเลยอะ
ตกลงไปเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยพี่ฝนก็ตกเฮ้ยหล่น
เฮ้ย
เฮ้ย
มันมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ยนะ
หล่นแล้วอ่ะ มีให้เราเลือกเยอะพี่อยากเป็นตัวอะไรแล้วอ่ะ
ลูกฟุตบอลเนี่ย
เป็นลูกบอลเหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ฝนขอดูหน่อยดิเฮ้ยเป็นผีได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยเป็นผีได้ด้วยอ่ะสุดยอดเลย
เพื่อนเพื่อนใจร้ายเพื่อนเพื่อน
เป็นผีได้ด้วยดูดิพี่เอก
เออเป็นใสๆเหรอ
สุดยอดเลยใสๆสวยๆดี
โกดเหรอลองเปลี่ยนดูบ้างดิ เฮ้ยท้องฟ้าคืออะไรพี่ฝน
ไม่รู้ลองดูดิมีดวงจันทร์ด้วยอ่ะเฮ้ยมีแตงโมด้วย
แตงโม
นี่ไงเฮ้ยน่ารัก น่ารักเลย
เมทัลลิก โลกเหรอ
น่ารักปุ๊กปิ๊ก
เป็นโลกเหรอ
สุดยอดไป เลย
I am a earth
นี่เพื่อนเพื่อนจะมาแกล้งเรานี่ ระเบิดระเบิดซะเลย นานๆทีได้เป็นสลามก็ดีเหมือนกันนะ
นะ ใช่นานๆทีโอ้ยอย่ามากระแทกลูกโลกดิ เพลินเพลินเพลินโอ้ยใครระเบิดใส่พี่เองเนี่ย ดูทำ เฮ้ย นี่ <laughs> ปิว <laughs> โอเคขอกลับหน้าเดิมก่อนไม่ไหวแล้ว ปิดอ้าวพี่เอกไม่เปลี่ยนนะ เมทัลลิกแล้วกันนะเอาค่าเริ่มต้นนะแล้วก็สีเขียว เลือกสีเขียวแล้วก็ปิดไปได้แล้วพี่ฝนพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไง
ไม่เอาไม่เข้าใกล้แล้วน่ากลัว
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดแล้วนะ เฮ้ยอะไรกิ้งมา <laughs> แน่ ดูทำ
ไปดีกว่า
ไม่ได้แล้วอย่างนี้
แน่จริงก็จะไม่ได้ดิโถ
โธ่
ไปแล้ว
จะหนีขึ้นไปตรงนี้แกแล้ว เฮ้ยนี่วิ่งไปแล้วทุกคนปรืด